ก้อนดิน หินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือทราย ประโยชน์มากมาย ควรรู้เอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะเด็กๆคะคำคล้องจองที่คุณครูท่องไปเมื่อกี้นะคะ คือคำคล้องจองหินดินทรายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าสัปดาห์นี้ครูปิ่นจะมาสอนเรื่องอะไร อ่า ต่อไปเด็กๆก็เตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของดิน หินทรายนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความหมายของดินหินทรายกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความหมายของดิน ดิน หมายถึง วัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการสลายตัวทางกายภาพและทางเคมีของหินและแร่ รวมกับสารอินทรีย์ที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืช ซากสัตว์ เป็นผิวชั้นบนที่ห่อหุ้มโลก ความหมายของหิน หิน หมายถึง ของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ ชนิดเดียวหรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ความหมายของทราย ทราย หมายถึง กรวดอย่างหนึ่ง เป็นเม็ดละเอียดอยู่ตามพื้นดิน มีขนาดเล็ก ลักษณะร่วนซุยไม่เกาะกัน
เด็กๆ ก็ได้ดูความหมายของดินหินทรายไปแล้วนะคะ ต่อไปครูปิ่นก็จะให้เด็กๆ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะอ่ะเด็กๆคะมาดูสิคะว่าในภาพนี้มีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่าตัวแรกนะคะ ภาพแรกนี้คือ ดินนะคะคำว่าดินจะมีดอเด็กสระอิ แล้วก็นอหนูนะคะ อ่านว่าดินนะคะเด็กๆอ่าภาพต่อไปคำว่า หิน หินจะมีหอหีบสระอินอหนู อ่านว่าหินนะคะอ่าภาพสุดท้ายคือภาพทรายนะคะทรายจะมีตัวทอทหาร รอเรือ สระอา ยอยักษ์ อ่านว่าทรายนะคะอ่าทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่คือ ดินใช่ไหมคะ หิน ทรายอ่าเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย ฝึกเขียนตามรอยปะแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูสิคะว่านี่คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย อ่านี่คือ พอพานนะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย